ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันจากวันนี้ และตลอดไปจำทุก
กลับมาติดตามชมรายการครอบครัวเดียวกันกันต่อค่ะเราจะคุยกันนะคะว่าเมื่อความตายมาเยือนคนในครอบครัวแล้วที่ทั้งสองครอบครัวนั้นจะมีวิธีการทำตัวทำใจอย่างไรค่ะ
และในช่วงนี้ก็มีผู้ร่วมสนทนาอีกท่านหนึ่งเราได้กราบนิมนต์พระอาจารย์ไพศาลนะคะวิสาโลท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโตเนี้ยค่ะมาร่วมให้หลักธรรมให้ข้อคิดกับผู้ร่วมรายการและผู้ชมในขณะนี้ด้วยเพราะว่าท่านเป็นผู้ริเริ่มเผยแพร่เรื่องโครงการหลักปฏิบัติการเผชิญความตายอย่างสงบ และเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะบอกแล้วว่าความตายนี่คือเพื่อนสนิทเนาะแต่เราทำเป็นไม่รู้จักไม่สนใจเขาขอนมัสการค่ะ
ค่ะ
อาเจริญพรนะ
สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
พระอาจารย์คะขออนุญาตยิงคำถามตรงเลยว่าเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความตายตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันจะเป็นมงคลไหมคะเนี่ย
คือปีใหม่เนี่ยคนก็มักจะหมายถึงเทศกาลแห่งความสุข
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามองในแง่หนึ่งเนี่ยปีใหม่หมายความว่าหนึ่งเรามีอายุยืนขึ้นอีกหนึ่งปี
ค่ะ
แต่เวลาเดียวกันเราใกล้ความตายขึ้นมาอีกหนึ่งปี
อ๋อค่ะ
แล้วเนี่ยปีใหม่เนี่ยมันกับความตายนี่มันมันก็โยงกันนะเพราะหมายความว่าเราใกล้ความตายเข้ามาอีกหนึ่งปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นเวลาที่เราควรจะพิจารณาว่า เอ๊ะที่ผ่านมาเราใช้ชีวิต ได้คุ้มค่ากับการมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
แล้วก็เราจะ เตรียมพร้อมรับมือกับความตาย ที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน
ค่ะ
อย่างไรบ้าง
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะคือคุยได้นะคะแม้ว่าจะอยู่ในช่วงบรรยากาศของปีใหม่
คุยได้ นะ
ค่ะ
ถ้าคุยเพื่อให้เกิดความไม่ประมาทนะถือว่าเป็นมงคล
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
นะในทางพุทธศาสนาเนี่ยคำว่าความไม่ประมาทเนี่ยถือว่าเป็นธรรมะข้อใหญ่ที่สุด
สาธุค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่าเป็นครอบคลุมธรรมะข้ออื่นๆเหมือนกับรอยเท้าช้าง
ค่ะ
จะคลุมรอยเท้าสัตว์ทุกชนิดในป่า
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงความตายแล้วเราเกิดความไม่ประมาทในชีวิตนะอันนี้ถือว่ามงคลเป็นมงคลนะที่เรา
รวมลงที่ท้อง
ที่จะช่วยทำให้ชีวิตเราเจริญงอกงาม
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์คะเมื่อถามใจของพี่ชวนพิษนะคะว่าวันที่ลูกสาวจากไปวันนั้นใจของพี่เป็นยังไง
สาธุค่ะ
แล้วพี่ทำใจยังไงคะ
พี่เคยเสียแม่ เคยเสียน้องชาย ไม่เหมือนกับเสียลูกสาว
อืม
ต่างกันความรู้สึกต่างกัน
เท่าที่ฟังตอนที่เสียลูกสาวเนี่ยหนึ่งก็คือไม่ทันตั้งตัวอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นคุณแม่ถ้าป่วยเป็น
ใช่ นะ ค่ะ
โรคเนี่ย
มะเร็งและอายุมาก
ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับได้ได้
ค่ะ ได้
เตรียมไว้
เตรียม
ทำใจ
ก่อนเตรียมใจไว้
ทำใจเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ไว้ก่อนแล้ว
ค่ะตอนน้องชาย
น้องชาย
น้องชายก็เป็นมะเร็ง
อ๋อ
อืม
เป็นมะเร็งตับค่ะแล้วก็เสียใจมาก
ค่ะ
ค่ะแต่อาจจะระยะเวลานานแล้วเราก็เลยลืมไปว่าความรู้สึกเป็นยังไง
ค่ะ
อ๋อ
แต่ลูก ลูกที่เราอยู่ในท้องเราอะ
ค่ะ
อืมฮึ
มันเหมือนมันเหมือนกับ คือตัวเราครึ่งหนึ่งอยู่ที่เขา
อืม
อ๋อ
ถ้าพอจากไปเนี่ย ความเสียใจความอาวรณ์ ความพรากจากกันเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์เหมือนกัน
พี่ชนทิพย์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยเข้ารับการอบรม
ค่ะ
เรื่องความตาย
ค่ะ
ที่จะเข้ามาเยือนเราพอเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่อบรมได้นำมาใช้นำมาช่วยบรรเทาให้จิตใจดีขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนคะ
คือทั้งอบรมทั้งทำงานด้านนี้ เวลาคนไข้ระยะสุดท้ายเราไปเราไปจับมือเขา
ค่ะ
บอกบอกทางให้กับเขาถ้าเป็นลูกเราล่ะเราจะทำได้ยังไงก็ได้แต่คิดอย่างนั้นแหละค่ะ
อืม
วันนั้นนะคะวันวันที่อยู่ห้องฉุกเฉินปั๊บเนี่ยอยู่กับลูกตลอดกอดลูกไว้ตลอดรู้ว่าลูกจากไปแล้วแล้วก็เสียใจแล้วก็กอดลูกบอกว่าแม่รักลูกอโหสิกรรมกันอะไรกันขั้นตอนนั้นจนจบ จนจนให้เขาแต่งศพลูก บอกว่าแต่งหน้าเขาด้วย แต่งตัวด้วยแล้วก็ เอาเอาชุด เอาถุงเท้าใส่ให้เขาตอนนี้ยังเห็นสภาพเท้าเขาก็ยังสวยอยู่ทาเล็บสีม่วง
อืม
อืม
ใส่เท้านะลูกเขาแต่งหน้าสวยงามมากแล้วก็หอมลูกจนพนักงานบอกว่า ระวังฟอร์มาลีนนะ
อืม
ความรู้สึกตอนนั้น
อ๋อ
มันมันรู้ตัวว่าจะทำอะไรเป็นช็อตๆจนมาตั้งศพลูก ตั้งไว้อยู่หกวัน ก็มีสติในการรับแขกในการทำงานในการทำอะไรอยู่แต่เหนื่อยมาก
อืมก็แสดงว่ายังเอา เอ่อเขาเรียกอะไรวิธีการในการผ่านการอบรมมาใช้ได้ณขณะนั้นได้เป็นระยะระยะช่วงๆทีนี้เนี่ยถามความรู้สึกของผู้เป็นแม่หลังจากที่ ลูกจากไปพูดง่ายๆว่าตายแหละเอาละเรียบร้อยแล้วคืนนั้นเราจะต้องกลับบ้าน
อืม
ความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมเดิมๆเนี่ย เรารู้สึกยังไง
คืนนั้นพอสวดศพคืนแรกแล้วกลับมาบ้านจะทำใจไม่ได้อยู่นานมากเลย ช่วงแรกๆก็ไม่กล้าเดินผ่านตรงเตียงลูก
อืม
ตื่นเช้าไม่อยากให้เช้าไม่อยากให้ถึงเวลาที่เราไปเจอเขา
ค่ะ
อ๋อ
ตอนค่ำนี่จะเหงาเหงา
อืม
แล้วจะตัดพ้อนอนนอนภาพถ้าเห็นภาพเขาเนี่ยบอกว่า หยุดหายใจทำไม ตายทำไม ทำไมไม่ตื่น เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เวลาที่แม่คิดถึงลูกสาว
ค่ะ
แม่ทำยังไงคะ
ตอนนี้จะว่าเห็นข้าวของเขาก็ยังทำใจไม่ได้
อ๋อ
เคยว่าเออเสื้อหนาวตัวที่ลูกนุ่งตอนเขาเสียชีวิต เรามากอดผ้าห่มเขาเอามากอดกอดได้คืนเดียวค่ะไม่ไหวแล้วอย่าเลยมันจิตมันตกลงเลยก็เลยเอาซ่อนไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่เข้มแข็งพอก็วางไว้ก่อน
อืม อืม ค่ะ
แล้วค่อยๆค่อยๆขยับแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องกฎหมาย
อืม อื
ทะเบียนบ้านที่ประทับตาชื่อลูกว่าตายเนี่ยมันมันเจ็บปวดค่ะมันมันมัน
อืม
อืม
มันทุกข์มากมันมันไม่สบายไม่อยากเห็น
อืม
อืม
กระทั่งใบมรณบัตรก็ไม่อยากเห็น
อืม
อะไรจะต้องซีหลอกอะไรทั้งหมดต้องยื่นต้องเซ็นต้องอะไรเนี่ยกระทั่งประกันชีวิตเนี่ยเดือนเศษแล้วถึงจะมาทำเงินอะไรที่เขาจะได้เนี่ย ตอนนี้ทรัพย์สินอะไรในบริษัทหรือหลักฐานในทางกรุงเทพก็ยังไม่ไปทำบอกแฟนเขาบอกไว้แม่สบายใจแม่จะไปทำมีอะไรด่วนไหมถ้าไม่ด่วนแม่ยังไม่เข้มแข็งพอเขาก็เข้าใจผมก็ไม่ไหวเหมือนกันแม่คอนโดปิดไว้เลยไม่เข้าไปดู
อืม อืม
อืม
เราก็ค่อยๆค่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ หมวยเรียนถามพระอาจารย์นะคะ
อืม
ในกรณีที่ ยังเกิดความรู้สึกแบบที่พี่ชวนพิษบอกนะคะว่าไม่กล้าเดินผ่านไม่อยากให้ถึงเช้าช่วงเย็นจะเหงามาก
อืม
แล้วก็ตัดพ้อถึงลูกทำไมหยุดหายใจทำไมไม่ตื่นขึ้นมา
อืมค่ะ
อืม
เราควรจะปฏิบัติตัวยังไงคะพระอาจารย์คะ
คืออาตมาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเมื่อเราสูญเสียคนรัก
ค่ะ
ความเศร้าเสียใจ อันนี้มันก็จะเกิดขึ้นเป็นธรรมดามาก
ค่ะ
อาตมาคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ควรทำก็คือว่า ยอมรับ ความรู้สึกของตัวเอง หมายความว่าถ้าเราเศร้าเสียใจเราก็ยอมรับว่าเราเศร้า
อ๋อค่ะ
นะ หรือแม้ ถ้าเราอยากจะร้องไห้เนี่ยก็อาตมาคิดว่า
ก็รอเถอะ
ร้องไห้
อืม
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้อง
เก็บเอาไว้กดเอาไว้
กดข่ม ความรู้สึกนั้นเอาไว้เพราะว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นผู้ชาย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ฉันต้องไม่เศร้าโศกเสียใจฉันต้องไม่ร้องไห้
อืม
ฉันเป็นคนปฏิบัติธรรมฉันต้องไม่เสียใจ
อืม
เพราะว่านี่เป็นธรรมดาของชีวิต
ค่ะ
บางทีเราพยายามกดข่มความรู้สึก
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาตมาว่ามันมันไม่ช่วย เพราะว่ามันจะไปแสดงอาการปะทุในภายหลัง แต่ว่า เมื่อเราร้องไห้แล้วเราเศร้าเสียใจแล้วก็อย่าให้มาตั้งสติ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาพิจารณาดูว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยจากไปจริงหรือเปล่า
อืม
เขาอาจจะเพียงแค่เปลี่ยนสภาพไปก็ได้
อืม
อ๋อ
อืม
หมายความว่าเขาก็อาจจะยังอยู่ ไม่ไกลจากเรา อาตมามองว่าความตายเนี่ยไม่ต่างจาก คนตายไม่ต่างจากก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในในขันน่ะ
ค่ะ
มันก็ค่อยละลายละลายละลายหายไป
อืม
อืม
ถามว่าน้ำแข็งหายไปไหน
เปลี่ยนมาเป็นน้ำ
น้ำแข็งก็อยู่ในน้ำนั่นแหละอยู่ในในใน
ค่ะ
มันมันกลืนไปกับน้ำความตายของคนที่เรารักก็ไม่ต่างจากก้อนน้ำแข็งที่ค่อยๆละลายหายไป
อืม
เราไม่เห็นก้อนน้ำแข็งแต่เราก็รู้ว่าอยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ นั้นเพื่อนคนที่เรารักเนี่ยเขาตายจากไปเขาก็แค่แค่เปลี่ยนสภาพ นะ
อืม
เพียงแต่เราไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหนและจับต้องไม่ได้แต่เรารู้ว่าเขาก็อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
นะ
อืม
และที่สำคัญคือว่าเขาอยู่ในใจของเราด้วย
อืม
นะถ้าเรานึกถึงเขาเมื่อไหร่เขาก็ปรากฏ
ค่ะ
แก่ความรู้สึกของเรา
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเรารู้สึกถึงเขาในความรู้สึกที่ดีๆเนี่ย อาตมาเชื่อว่าจะทำให้เรายิ้มได้นะอาตมาคิดว่าคงจะต้อง
อืม
พิจารณาต่อไปด้วยว่า ถามตัวเราเองว่าเราทำดีที่สุดกับเขาหรือยังถ้าคนเราเนี่ยได้ทำทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยอาตมาเชื่อว่าเราจะ เราจะเสียใจน้อยลง
ค่ะ
เพราะเราได้ทำดีที่สุดแล้ว แต่แน่นอนมันก็อาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่เราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะบางอย่างเราอาจจะทำดีไม่พอนะ
ค่ะ
บางครั้งคนที่เป็นแม่คนที่เป็นพ่อก็อดอดโทษตัวเองไม่ได้ว่าถ้าเรา ถ้าเราทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นมันน่าจะดีกว่านี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะ อาตมาคิดว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้อง มีสติว่าเราไม่โทษตัวเอง
เราไม่โทษตัว
อืม
ไม่โทษตัวเองว่าเพราะคนที่เป็นเป็นแม่เป็นพ่อเนี่ยมักจะโทษตัวเองว่าเรา
เองค่ะ
เราทำตรงนี้น้อยไป
ลุงนี้ทำอย่างนี้
เราน่าจะทำอย่างโน้น น่า
อืม
เออลุงนี้จะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำอย่างนั้นใช่ใช่ ซึ่งที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องสุดวิสัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราไม่มีทางที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วเราก็ทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเรายังทำดีไม่พอเราก็ ทำดีให้กับเขาได้ด้วยการทำบุญให้เขาทำความดีอุทิศส่วนกุศลให้เขา
อืม
มันก็ยังไม่สายที่เราจะทำความดีให้กับเขา
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะอยู่ใน ที่ไหนก็ตามเนี่ยอาตมาเชื่อมันจะช่วยทำให้เรา คลายความเศร้าโศกลง
ค่ะ
และทำให้เรา
ก็แสดงว่ายังถึงกันอยู่
อ่าใช่
ยังถึงกันอยู่
อย่างน้อยถึงด้วยใจ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อใดที่เรานึกถึงเขา เขาก็มาปรากฏแก่เราใช่ไหมฮะโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นคนที่เป็นลูกด้วยแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
จะเรียกว่าครึ่งหนึ่งนะของลูกก็อยู่ในตัวเรา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเลือดเนื้อชีวิตเคยอยู่ในตัวเราใช่
ครึ่งหนึ่งของลูกอยู่ในตัวเราใช่ไหมอ่า เหมือนกับที่ครึ่งหนึ่งของแม่ก็อยู่ในตัวลูก
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ไกลจากกันเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรารู้เช่นนี้เนี่ยก็ให้ มันก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ สูญหายไปไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์คะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
คือตอนอยู่นี่ก็สัมพันธ์และผูกพันกันด้วยกายด้วยแต่พอเปลี่ยนสภาพไปก็ขอผูกพันกันด้วย
ค่ะ
จิตหรือใจถึงกันตลอดมันก็จะทดแทนความรู้สึกสูญเสียเศร้าโศกเหล่านั้นได้ใช่ไหมคะโอ้สาธุค่ะทีนี้น้องแพรล่ะคะความรู้สึกของน้องแพรตอนนั้นพอรู้ว่าพี่ที่เพื่อนจากไปเนี่ยน้องแพร
ค่ะ ค่ะ
มันช็อกอะค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่า ช่วงงานศพยังยังหวังให้เขาตื่นมาเลย
อืม
มัน มันเหมือนฝัน งงๆอะค่ะมันฝันร้าย
มันไม่เชื่อเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ยังรับยังไม่ยอมรับความจริง
<laughs> ใช่
อืม
ได้ลูบตัวพี่เขาบ้างไหมสุดท้ายได้ลูบตัวได้อะไร
ใส่ถุงเท้าให้
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วพูดกับเขายังไงไหมตอนนั้น
อืม
พูดในใจว่า
เอาพูดในใจ
อืม
ขอบคุณทุกอย่างแล้วก็ขอโทษ
อือฮึ
ถ้าทำอะไร ถ้าเป็นดื้อถ้าดื้ออย่างนี้ค่ะถ้าทำอะไรไม่ดี
อืม
ก็ขอโทษ
อืม
ขอโทษ
อืมช่วงที่น้องเฟื่องจากไปใหม่ๆแพรเห็นความทุกข์ของแม่ขนาดไหนคะ
แม่เข้มแข็งมากค่ะแม่ ไม่ได้แสดงออกว่าแบบ โอ้ฉันทุกข์เหลือเกิน แม่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แม่แม่เป็นหญิงแกร่ง
อืม
แม่เลี้ยงเราสองคนมาคนเดียว
นี่ไงในความรู้สึกของลูก
เห็นแม่ดำเนินชีวิตปกติอะค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีที่ปัญหาที่ทำงานหรือเปล่าแต่แม่ก็ โหแม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ
อืม
อืม
หนูก็เลย ท้อไม่ได้
อืม
เหมือนกัน
พูดง่ายๆว่าไม่เห็นแม่อ่อนแอเลย
ใช่
โน
ค่ะ
ดูจะท้อไม่ได้ค่ะ
หมวยเรียนถาม พระอาจารย์แล้วกันนะคะพี่แอ้คะในครอบครัวของพี่ชวนพิษเนี่ยพี่ชวนพิษเข้มแข็งเป็นหญิงแกร่งจะไม่ทุกข์มากแต่หมูเชื่อว่าหลายครอบครัวที่เสียลูกไป
ค่ะ
อืม
ทุกข์หนัก พระอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ